สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติดจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าแซลมอนแช่น้ำปลานะครับ แน่นอนเลยเนาะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นแซลมอนนะฮะทีนี้ผมจะมีเพิ่มเข้ามานิดหน่อยในการทำไอตัวน้ำน้ำราดนะฮะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็การแต่งจานวันนี้ก็จะให้อลังการเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารของผมก็จะมีทั้ง แบบว่ายาใจคนจนนะฮะแบบแมนๆถูกๆมาม่าก็มีนะฮะหรือว่าจะเป็น หรูๆหราๆอย่างแซลมอนเขาก็มีเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาทำนะฮะให้อร่อยเลยแล้วก็หน้าตาสวยงามนะฮะส่วนวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ แซลมอนแช่น้ำปลานะครับ ก็ที่แน่ๆเลยต้องมีแซลมอนก่อนนะฮะวันนี้ผมจะเลือกชิ้นที่หนานิดนึงนะฮะแล้วก็มีหนังติดมาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาหนังออกนะครับอันนี้จะเป็นผักสดต่างๆนานานะที่จะเป็นเบสิกเนาะที่รู้กันอยู่แล้วอย่างพวกกะหล่ำ สะระแหน่นะฮะแต่วันนี้ผมว่าจะมีพวกผักชีแตงกวาอะไรเข้ามาด้วยนะไข่ต้มเลยเดี๋ยวทีหลังเนาะไว้ทีหลังอันนี้ก็จะเป็น มาส่วนของตัวน้ำราดละแล้วจะมีน้ำปลานะครับน้ำมะนาว ข่านะครับอันนี้จะเป็น เป็นผมชอบมากเลยนะเวลาทำพวกน้ำซีฟู้ดหรือว่าไอ้พวกเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลาผมจะใส่ข่าอ่อนไปด้วยนิดนึงนะมันจะหอมเนาะเดี๋ยวเรามาว่ากันทีหลังอีกทีอันนี้จะเป็นกระเทียมไทยครับแล้วก็รากผักชีส่วนในกระเทียมเม็ดนี่ก็เป็นที่รู้กันเนาะกิน ดิบๆคู่กับมันเลยหั่นบางๆอะไรเงี้ยที่เหลือก็จะเป็นพริกขี้หนูครับทั้งแดงทั้งเขียวเลยเนาะเอาสีนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ตอนนี้มีอะไรที่จะต้องทำบ้างใช่ไหมฮะก็แทบจะไม่มีอะไรที่ต้องผ่านความร้อนเลยเนาะก็มีแค่ น้ำยำนะฮะแล้วก็แซลมอนสดๆนะฮะดิบๆเนาะอันนี้ก็จะทำน้ำยำกันก่อนนะฮะทำตัว ตัวน้ำราดนะฮะเริ่มด้วยรากผักชีครับ ตำไปเลย โขลกจนละเอียดยิบเลยนะครับ ถ้าเกิดทางบ้านอาจจะตำไม่เก่งเนาะ ตำบ่อยๆครับก็จะเก่งนะฮะ <laughs> เอ๊ะแต่กล้องยิ้มนี่หมายความว่ายังไงนะครับ <laughs> คิดอะไรหรือเปล่านะฮะหรือไม่ก็อาจจะหั่นนะฮะซอยให้มันเล็กๆนะเหมือนกับข่าเนี่ยที่ผมจะซอยเล็กๆไว้เนี่ยก็เพื่อเหตุผลให้มันแบบว่า ตำง่ายๆนะครับเท่านั้นเองเนาะ นะครับแล้วก็ตามไปด้วย อืมกระเทียมก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะฮะเอ่อกระเทียมนะครับเม็ดเล็กส่วนเม็ดใหญ่ก็เอาไว้ไป ไว้ไปกินกินสดๆเลยนะครับ กระเทียมนะฮะกระเด็นไปแล้ว ไม่เป็นไรนะวันนี้โต๊ะเราสะอาดนะฮะสะอาดทุกวันอยู่แล้ว ผมจะตำให้ค่อนข้างแบบว่า ละเอียดยิบนิดนึงเนาะ หรือว่าจะตำหยาบๆก็ได้นะครับแล้วแต่สไตล์เลยหรือว่าวันนั้นคุณจะ present ออกมายังไงเนาะ นะครับตามไปด้วยพริกสดแมวดีกว่าข่าก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันกระเด็นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวกระเด็นเข้าตาแล้วสาธิตต่อไม่ไหวเลยนะฮะ ก็จะมีข่านะครับตามไปเอาจนละเอียดเหมือนกัน อาจจะไม่ต้องเยอะเท่าผมก็ได้นะใส่แค่พอให้มีกลิ่นนิดๆนะครับก็จะอร่อยเวอร์ ตามไปด้วยครับพริกขี้หนูสวนนะครับ ทั้งแดงและเขียวเลยถ้าไม่อยากได้ให้มันสีส้มๆก็เอาเขียวอย่างเดียวก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นพวก อะไรอะ น้ำอ่าปลาแช่น้ำปลาเนาะส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นเขียวๆนะแต่จริงๆแล้วแบบ น้ำราดสีแดงก็ก็เห็นบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะแล้วแต่แต่ว่าสีเขียวเนี่ยพอจะหอมความสดของพริกนะฮะคือมันจะเหมือนกับบางคนอาจจะ อาจจะคิดว่าเหม็นเขียวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันจะหอมตัวพริกขี้หนูของมันนะฮะส่วนสีแดงก็จะหอมน้อยหน่อยนะฮะ เพราะสีเขียวมันสดกว่าเท่านั้นเองเนาะ นะครับ <coughs> พอตำละเอียดปุ๊บนะฮะอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหรือง่ายดีเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาผสมน้ำยำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้ก็ ละเอียดตามใจผมแล้วนะฮะ ตามที่ผมต้องการแล้วผมก็จะตามไปด้วยน้ำปลาเลยนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ทีนี้ก็ ชิมครับไม่ยากเลยเนาะ อาจจะทำตามสูตรผมไปก่อนนะแล้วก็ ชิมนะครับ ถ้าเกิดเอ๊ะเฮ้ย เพิ่มอะไรสักหน่อยเนี่ย จัดไปได้เลยนะฮะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้เนาะ ผมคิดว่า แต่ละคนน่าจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางบ้านสามารถเอาไปดัดแปลงได้เนาะ อาจจะ ไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะ ถ้าจะให้เป็นดูเหมือนอาหารต่างชาติก็อาจจะเพิ่มเอ้ยวาซาบิสักหน่อยไหมก็จะกลายเป็น พวกอะไรอะ เอ่ออะไรนะแซลมอนแช่น้ำปลาวาซาบิโอ้ก็ดูไฮโซขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็โอเคแล้วกับรสนี้นะครับ อาจจะน้ำปลาสักนิด น้ำมะนาวสักหน่อย <coughs> หรือว่าถ้าเกิดทางบ้านติดหวานเนี่ยก็อาจจะ น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งก็ นะฮะมันก็ปกติเขาไม่ใส่หรอกแต่ว่า ถ้าคุณชอบแล้วกินกันอยู่แค่ในบ้านนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือเพียงแค่การ แล่แซลมอนนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ โอเคนะเพื่อความมั่นใจก็มีดเราจะต้องคมนิดนึงนะครับ ตามมาด้วย แซลมอนนะครับ ผมก็จะอันนี้เห็นไหมเอ่ย ผมจะบั้งนะฮะจากเนื้อผ่านเข้าไปจนถึงหนังก่อนนะฮะเห็นไหมเอ่ย อย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะมันเพื่อที่จะให้มีส่วนของจับตรงนี้เนาะเป็นแบบที่จับเนี่ยฮะ แล้วก็มาเลยมาที่ขอบนะครับ ปั๊บแล้วเราก็จะแล่นะฮะกดมีดลงไปเห็นไหม ไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็ดึงครับใช้นิ้วอันเนี้ยมือซ้ายเนี่ยดึงนะฮะ มือขวาก็สไลด์มีดไปด้วยนะฮะง่ายมากง่ายๆมากๆเลยนะฮะ ก็จบมาสวยงาม ไม่มีเนื้อติดเลยส่วนอันนี้จะไปทอด ก็ได้นะครับจะไปทอดเล่นทอดกินเนาะ ไม่เป็นไรเรามาพูดที่แซลมอนกันต่อนะฮะ ก็แซลมอนเนี่ยควรจะต้องเป็นอ่ามันจะมีหลายเกรดนะแซลมอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามซื้อโซนที่เขาขายข้างๆพวกปูอัดพวกโซนซาซิมินะฮะแต่ถ้าเกิด ไปเจอแซลมอนที่อยู่ตรงโซนที่มันผิดไปจากนั้นเนี่ย มันจะไม่ดีนะฮะต่อกับการกินทานดิบนะหรือไม่ก็อาจจะถามเขาไปเลยก็ได้ถามพนักงานว่าอันนี้กินดิบได้ไหมฮะอันนี้เป็นเกรดอะไรนะฮะพยายามเลือกที่มัน กินดิบได้นะง่ายๆเลยถามพนักงานว่ากินดิบได้ไหมเนาะหรือว่าถ้าเกิดเป็นถุงแวคคูมมาเงี้ย ก็ดูว่าแบบเอ๊ะมันซาซิมิหรือเปล่า smoke หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดซื้อมาแล้วเป็นเป็นถาดโฟมนะฮะเป็นแบบว่าซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยก็ถามพนักงานสักนิดหนึ่งเนาะ เราจะพักเรื่องแซลมอนไปก่อนฮะวันนี้ผมก็จะจัดจานแบบ <coughs> เป็นทางยาวนะครับเหมือนเดิมที่จริงอยากได้จานยาวกว่านี้แต่ว่าไม่มีแล้วนะครับ <coughs> ก็ ผมก็จะมีพวกผักสดต่างๆนานานะครับอาจจะมีมะระเข้ามาด้วยก็ได้เนาะอย่างแตงกวาผมก็จะหั่นเป็นแบบบางๆนะครับ เป็นแบบเหมือนเข็มขัดนะเออเนาะ ก็เอาไว้แต่งจานนั่นเองนะฮะผมก็จะตั้งๆมันไว้อย่างนี้ นะครับแล้วก็หั่นฟาบลงไป ยังไงก็ก็ได้เนาะ กะหล่ำนะครับซอยจะมีผักชี นะครับที่สำคัญก็ใบสะระแหน่เนาะถ้ามีมะระด้วยนี่ก็ใช่เลยจะเป็นมะระจีนนะที่ใช้กันส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเรามีแต่มะระไทยก็เอามาก็ได้เนาะมันก็จะขมกว่านิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มด้วยดีวางผักลงไปก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ทางบ้านไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ แต่ว่า จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบนะ ผมก็จะจัดประมาณนี้แหละนะฮะ ผมก็จะ หาแบบที่ตัวเองถนัดเนาะ วันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ เป็นค่อนข้างเป็น personal มากเลย เป็นแบบว่าส่วนตัวมาก ผมจะมีอะไรอีกหลายอย่างนะที่ปกติเขาไม่ได้ทานด้วยกัน แต่ว่าผมมีเหตุผลนะที่ทานด้วยกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเจ้านี่ด้วยไข่นกกระทานะฮะ คือเหมือนกับเวลาผมเวลาเรากินน้ำพริกใช่ไหมเผ็ดๆเขาก็จะมีพวกไข่ต้มมาแนมอะไรเงี้ย ผักสดผักลวกเนาะเพื่อแบบว่าดับเผ็ดแล้วก็อร่อยนะฮะ ทีนี้ผมเพื่อความสวยงามแล้วก็ดับเผ็ดที่ตัวเองจะชอบนะกินกับไข่นิดนึงเนาะผมจะมีไข่นกกระทานะเพื่อความสวยงาม ลวกแค่ให้พอแบบว่า เป็นยางมะตูมนิดๆเนาะก็จะสวยสวยเก๋นะครับ บวกกับแตงกวงแตงกวานะว่าไป เรามาดูกันที่การแล่แซลมอนกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะนะฮะสไลด์มีดลงไปนะครับ ป๊าบเป็นทางยาวนะฮะ ชิ้นแรกอาจจะหนาหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็การใช้มีดเนี่ยเราก็ต้องใช้ความคม และความยาวของมันให้เป็นประโยชน์นะฮะเราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยเนี่ย โคนมีดนะฮะสไลด์ไปเรื่อยๆไม่ต้องกดนะครับ สไลด์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองเห็นไหม น่านะครับไม่ยากเลย อาจจะบางนิดนึงก็ได้นะครับจะได้กินหลายๆคำเนาะ นะครับ เห็นไหมแล้วผมก็จะแปะไว้ นะครับ ถ้าเกิดเริ่มถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าฝืดแล้วเราก็จะ ไป ผ่านน้ำสักนิดนึงเนาะแล้วก็ เช็ดบางๆให้มีน้ำติดอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็สวปลงไปอย่างนี้อ่าง่ายมากๆเลยนะฮะ ส่วนในตรงส่วนเลือดดำๆเนี่ยจะไม่เอาก็ได้นะท่านผู้ชมก็แค่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ส่วนเลือดหรอกอาจจะเป็นเนี่ยตรงดำๆบางคนเขาก็ไม่กินนะ บางทีไปตามพวกร้านแพงๆเนี่ยเขาก็จะปาดออกก็มีเนาะก็ท่านผู้ชมก็ปาดออกได้เลยนะครับ นะฮะ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะฮะ ที่เหลือก็เพียงแค่จัดจานลงไปผมก็คิดอยู่ว่าจะยังไงดีทั้งบ้านเห็นไหมเอ่ย นะครับ ผมอาจจะมาไว้งี้แปะฟาบลงไปนะฮะอาจจะไปชุบน้ำยำก่อนก็ได้นะทางบ้านรู้เปล่า มันก็จะอร่อยสวยสวยเก๋นะครับ มันจะมีชิ้นนี้ดันขึ้นมาให้สักหน่อยเนาะให้มันดู ป่องๆขึ้นมานะฮะ เราจะมีแตงกวานะฮะ ขึ้นมาให้มันดูงงๆมึนๆนะฮะ แบบเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะทำไมแต่งจานอย่างนั้นอ่ะ นะฮะ ผมก็จะมีใบสะระแหน่ด้วย <coughs> คอยเหน็บคอยแปะมันเข้าไปนะฮะอาจจะนานนิดนึงแต่ก็วันไหนว่างๆก็ทำกันเนาะ ทำเป็นม้วนๆบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้เห็นไหมก็จะเก๋ไปอีกแบบนะครับ เออ เห็นไหมมันก็จะ ดูมีอะไรนะฮะดูเพิ่ม ราคาขึ้นมาเนอะ ไว้ตรงไหนอีกดีนะฮะ อาจจะเยอะไปละพอพอนะครับเอาแต่พองามเนาะ แล้วก็ผมจะมีไข่ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ทุกบ้านต้องมีนี่ผมก็จะลวก สองนาทีนะครับพอน้ำเดือดปุ๊บ เราก็ลงไปต้มเลยนะฮะสองนาที สองนาทีอาจจะสิบวิอะไรเงี้ยสิบห้าวิเอาขึ้นมาจากน้ำเดือดปุ๊บลงน้ำเย็นทันทีนะฮะ ก็จะได้ไข่นกกระทายางมะตูมนะครับเก๋ๆนะฮะเอาไว้แก้เลี่ยนอ่าไม่ใช่แก้เลี่ยนเอาไว้แก้เผ็ดนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเลยครับด้วยน้ำยำของเรานี่เองนะฮะ ผมก็จะเอาน้ำราดลงไปเลยนะโดยเฉพาะตรงที่มีแซลมอนนะฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็เท่านี้แหละนะครับพอก่อนดีกว่า นะฮะสำหรับอัตราส่วนก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท FoodTravel ดอท ที วี นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ